สไปเดอร์ไม่แมนอะสไปเดอร์สเกย์
เกาะยางสไปเดอร์แมนอ่าตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้สไปเดอร์แมนนะครับ
เอามา เอ๊ะ
อันนี้เป็นข่าวล่าสุดนะครับสำหรับสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนกันนะครับตอนนี้
จบเลยนี่
ไปไปไปช่วยตุ๊กแกนะครับที่อยู่ข้างบน มีตุ๊กแกเหรอ ไฟฟ้าเก็บเลย
ตอนนี้หมูสไปเดอร์แมนกำลังปีนนะ
เขา ใช่เขาปูมาปูมาแล้วไปสาวน้อย
อ่าตอนตอนนี้สไปเดอร์แมนเขาใครอ่ะ
นี่จริงเหรอ คนนี้นะครับสไปเดอร์แมนผู้กล้าโอ้ย
โอ้
ไอ้นี่ก็
คนนี้ก็
โอ้ตะฟังเลยเนี่ย
ใช่
ไอ้นี่ก็ตายยังแล้วอย่าฟาดโทรศัพท์แตกเลย
มันจะเป็นไม่กว่า
เฮ้ย
บ๊ายบาย
เอามาปีนดิพลอยชายเอาปามปีนมั่ง
นี่ครับสไปเดอร์เกิร์ล
เอาปีนปีน
สไป
แล้วเขาจะเกาะยังไงวะเนี่ย
ต่ออย่างนั้นแหละ
ไม่เอาเดี๋ยวโดนครูอ่ะ
เย้
ครับสไปเดอร์ลูกบอลเยอะเยอะ
วันนี้เรากำลังจะมาถ่ายทำกันนะ นี่ก็คือหมาน้อยเอ้ยแมวน้อย
เอาบอลของไอตีมาได้แล้ว
สวัสดีคุณปังปอน
นี่ไม่ได้ชื่อปังบอลนี่ชื่อปังเย็น
ฮะ
ปังเย็น
อะ
ปังเย็นโชห่วย ไม่เซฟ
แฟนการ์ตูน
สวัสดี
หัวการ์ตูนเลยก็ได้ เฮ้ย ง่ายที่สุด
เฮ้ยตัวเตี้ยต่างกันมากเลยดูดิ
ถึงแม้จะตัวเตี้ยขนาดนี้ เป้
โอ๊ยทำอะไรกันน่ะ
เอาไปถ่ายรูปกับแป๊บ
ไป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 
เอาเล่นที่ดิ สวยคุณ ก็อีหัวนี่ เป้ายิง มาอะไร
เอ๊ะอย่าบังกล้องอย่าบังกล้อง ออกไปออกไป สวยจนอยากจะ นี่นกหลุมรัก
เอ๊ะ ไอ้ที่สุดมันเจ็บวะ
คนนี้ก็น่ารักเกินไป
โอ้ยถ่ายอะไร
อ่ะ
พุทธไปเอา
เอาเอาเอาเป็นไรเนี่ยเป็นไรเอา นี่คือยายของเรานะ
คือ
ยายของเราที่ดูแลเรามาชั่วขณะนี่เลยเอามานี่เลย
คือมันไม่ใช่นะคน
เอาไป เอาไปใส่เลย
เฮ้ยเล็กใส่แล้วสวยนะ
เออจริงๆใส่แล้วเออ
เย้ โอ้ย
ฮะ
เดี๋ยวแตก นี่
เออทำไมอ่ะ
สามถูก ไอ้ไอ้ที่ไม่เจ็บหรอกตอนนี้
อ่าตีกันละครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อะไรวะ
ไม่รู้มันเอาเอาเอา
ไอ้ที่มันเป็นจะพังแล้ว
วันนี้คาดว่าจะมีฝนตก
เออแล้วแว่น อย่าเล่นเดี๋ยวแว่นหายเดี๋ยวโดนแม่ด่า เอาแว่นนั้นคืนมาด้วย
อย่าบังกล้องเขาเขาเซ็กซี่ที่สุด
ใคร วะ
อืมอะไรอ่ะ อ่ะ อุ้ยฟ้า
ไอ้แล้วมันไฟไฟมาวะ
อายิ้มนางแบบของเรา
ยิ้มหน่อยสิ
ต้นต้น ต้น ต้นดูลูกบอลเจก่อนเฮ้ยต้องได้แต่
เฮ้ย
ลูกบอลถ้ามันจะขอแว่นก่อนนะ
เอ๊ะ
ถ้าแว่นเลนแตกหรือแว่นเป็นแล้วขึ้นมาเนี่ยไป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 ชีวิตเขาอะไม่เหลือแว่นเนาะ
ทำต่อทำเยอะๆแล้วถ้าครีมเป็นอะไรขึ้นมา
โอ้ยใจเลย
เขาเขาอยากจะ หัว
อยากจะตบหัวแก
Happy birthday to
อ้าวอ้าว
Happy birthday
อะไรเนี่ยแล้วเพื่อใครวะเนี่ย
ตัวผู้ชาย
อะ อ๋อเหรอ
นี่คือคุณยายของเราที่ดูแล นี่คุณน้อง นี่คุณแม่
อืม
เป็นแม่
มึงจะ
เฮ้ย
เฮ้ยจะเอาเหรอ ไอ้เล็กเล็กระวังแทงตาเลย
อ่าอืม
เดี๋ยวครู
โอ้นี่เลย
เดี๋ยวครูว่านะคุณรู้นะว่าเราทำอะไรกัน
กับรถ
อ่า แค่นี้นะแค่นี้นะ
ภูมิพลัง
บ๊ายบาย